อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปดีๆจากทางเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องโยกะกำลังนั่งรอศิลปินนะคะวันนี้เป็นพิธีกรเนาะ รอศิลปินวันนี้พนมรุ้งเรคคอร์ดมาค่ะ เป็นวงพันธุ์รัมย์และก็ พี่ยอดชยพลค่ะ พี่ยอดชยพลที่จะร้องเพลงขอเตะปากแฟนเคาน์เตอร์นะคะ ส่วนวงพันลำนะคะ ก็จะเป็นเป็นเพลงสมควรโดนค่ะ สามารถรับชมรับฟังได้อยู่ช่อง YouTube พนมรุ้งเรคคอร์ดนะคะ เดี๋ยวเราต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญห้องนี้เลยนะคะ ชิดตตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
สวัสดีค่ะ เปิดเปิดแป้งยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตีคุ้มตามัน สิพาเอา ตายข้ามือไอ เมื่อเจ้าสิพา
เพลงที่สาม
ให้ใส่กัน
ใช่ค่ะ จะได้สักสองเพลงก็ได้
เพลง ถ้าเบรกเบรกแรก
เบรกแรกนี้จะคุยเรื่องทั่วไปเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับการเป็นศิลปินของ นักร้องนะคะ
กาแฟดีมีคอลลาเจนค่ะสำหรับศิลปินรับเชิญของเราในวันนี้นะคะวันนี้มาเป็นวงเลยนะคะ เป็นหนุ่มหล่อวง ห้า คนนะคะ เราไปพบกับวงพันรัมค่ะ สวัสดีค่ะจริงๆวงนี้มีห้า
ร้องเพลงให้ฟังมาตั้งแต่เด็กร้องหมอลำ นี้นะครับผมนะฮะชื่อเพลงว่าเป็นสมบูรณ์ก็แล้วกันนะครับผมนะยังไงก็ฝาก ติดตามกันด้วยก็แล้วกันครับ บ่ต้องรีบน้ำตาโอ๊ยขอโทษครับ
เดี๋ยวเพลงเจ้าของไง เพลงเจ้าของ
เฮ็ดคือของมุนเฮ็ดจิ้มเฮ็ดจุ่มไป เฮ็ดคือหัวใจบ่มีค่า
สามสองหนึ่งเบรกหนึ่ง
ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว
ไม่จะลองชิมดูหวานไหม
นี่นะ
สมุนไพรเป็นสารสกัด
แขกรับเชิญ
อาจารย์อาจารย์
แขกรับเชิญนะ
แขกรับเชิญมากแล้วครับนี่
แขกรับเชิญมา
ถอนเมิดเลยอ่ะ
ถอนเบิร์ด
รู้ทุกอย่างแต่ไม่รู้จักตัวเองอย่างเดียว
โอ้ความคือหรอก
เออ
เรียนก็เรียนไม่เป็น มามามาไปชิมออกเด็กกันมา
พี่แอนดี้พี่กองกอยนะคะ
เออให้เดียวอ่ะโอเค เกมไหนกัน นะยอดสามคนเอา
วางก่อนวางก่อนเสื้อ
เด้อเราสิไปครับห้อยแซ่รับจ้าง
เออเราจะไปแล้วได้เนี่ย
โอเค
ตอนนี้นะคะน้องอยู่ก็ ถ่ายทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะช่อง หนึ่งสองสามบุญจันทร์พรรณีค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่องญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆน่ารักน่ารักมาให้ชมอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เรียนกันว่าเรียนกันว่าแกเชื่อ